One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่เคยไปตั้งโพสต์เอาไว้ในเพจ Klamasii นะฮะว่าใครมีคำถามข้อข้องใจอะไรสามารถมาสอบถามกันไว้ได้นะฮะ ซึ่งคำถามก็เข้ามาเยอะเหมือนกันครับผมแต่ก็คัดมาสิบคำถามนะครับเป็นคำถามที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวเราหรือว่าสายทอยหมู่มากนะครับ สิบคำถามนั้นมีอะไรบ้างเป็นประโยชน์แค่ไหน เรามาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลยครับผม อขออธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าใครที่ที่เคยเล่นของเล่นสมัยก่อนนะ แล้วมีมาเปรียบเทียบกับของเล่นสมัยเนี้ยเราจะเห็นว่าของเล่นสมัยก่อนตามข้อต่อนะฮะค่อนข้างที่จะปูดโปนนะฮะ คือหนาเลยแหละหนาเลยแหละเพราะว่าเพื่อให้ทนต่อการจับขยับบิดทั้งทั้งที่จุดขยับมันก็มันก็น้อยนะฮะจุดขยับมันก็จะน้อยไปด้วยเขาก็ยังทำให้ข้อต่อมันค่อนข้างที่จะหนานะฮะเพื่อให้เด็กเล่นได้อย่างทนทานนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าของเล่นหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้เด็กเล่นแล้วคุณจะเห็นว่ามันจะมีของเล่นที่อีก เกรดหนึ่งหรืออีกระดับหนึ่งที่ดูแล้วรู้ว่าอันนี้เด็กเล่นจริงๆเด็กเล่นจริงๆนะฮะซึ่งมันก็ยังคงความขยับได้น้อยหรือว่าการลงสีน้อยๆเนื้อพลาสติกเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าพอไอ้ของเล่นที่มันไม่ได้ผลิตให้เด็กเล่นเนี่ยเขาก็เน้นที่ไปที่ความสมจริงแล้วก็ให้มัน full action เพราะว่าเด็กเนี่ยการระมัดระวังในการจับขยับอะไรมันจะน้อยใช่ไหมฮะแต่ผู้ใหญ่การระมัดระวังมันจะเยอะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็มองในมุมนี้เขาก็เลยผลิตให้มันแบบมีระบบข้อต่ออะไรมากขึ้นนะฮะและเพื่อความสมจริงอ่ะยิ่งพอมันตัวเล็กลงไปหรือว่าเพื่อให้ระบบมันสามารถ action ได้เต็มที่ทำให้ ระบบข้อต่อเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นและในความซับซ้อนมากขึ้นนั้นนะฮะชิ้นส่วนมันก็เล็กลงไปด้วยทีเนี้ยแน่นอนครับชิ้นส่วนมันเล็กลงเป็นไงครับพอมันเล็กลงใช่ไหมฮะมันก็ไม่มันก็หักง่ายครับ ใช่ไหมฮะมันมีเนื้อที่ของมันเนี่ยน้อยนะฮะเพราะนั้นไอ้เนื้อที่น้อยๆเนี่ยที่จะต้องรับแรงสารพัดเลยว่าจะบิดซ้ายบิดขวาหักขึ้นหักลงเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการชำรุดได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ อืม น้ำยารักษาหนังเนี่ย ผมผม ใช้กับเครื่องหนังเนี่ยเข้าใจได้มันคืออ่าวัตถุประสงค์ของมันก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังนะฮะทำให้หนังมันไม่ไม่แห้งเร็วไม่แห้งกร้านแล้วมันจะไม่แตกเร็วนะครับซึ่งในในหนังแท้เนี่ยมันก็ทนอยู่ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าในหนังเทียมเนี่ย เพื่อนก็เคยบอกว่าให้ใช้ไอ้พวกนี้มันจะทำให้หนังเทียมมันชุ่มชื้นมากขึ้นนะฮะแล้วมันจะ แตกร่อนช้าลงซึ่งแน่นอนฮะว่า สักวันหนึ่งต้องแตกเพียงแต่ว่ามันช่วยการยืดอายุทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำยาที่ใช้กับหนังมันใช้กับยางได้ไหมแต่ว่าถ้าหนังมันไม่ดูดซึมยางก็ไม่ดูดซึม วัตถุประสงค์ของมันแค่เพิ่มความชื้นน่ะผมว่าก็ก็น่าจะพอได้นะฮะน่าจะพอได้อยู่นะทายนะฮะขอทายแล้วกันว่าน่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งฮะช่วยยืดอายุได้ประมาณหนึ่ง เว็บขายของเล่น ญี่ปุ่นเนี่ยเอาที่ขึ้นชื่อนะฮะที่ขึ้นชื่อนะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะๆนะฮะไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองนะฮะ ขอแนะนำสองอันละกันก็จะมี มันดาราเกะ นะครับกับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองอันเนี้ยจะมีคนสั่งเยอะใช้บริการเยอะนะฮะยังไงลองไปเสิร์ชดูได้ครับผม ใส่ใจอ่ะใส่ใจอันนี้ผมตอบได้เลยว่าบันไดใส่ใจ นักสะสมแน่นอนทำไมถึงตอบว่าใส่ใจ เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเขาก็คงจะไม่ทำ ผลโหวตหรือว่าโพลอะไรออกมานะฮะว่า ต้องการอยากได้ตัวไหนมากที่สุดหรืออะไรยังไงนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันต้องมีแต่ด้วยครับคือเขาใส่ใจครับผมแต่ เขาเน้นใส่ใจ คนในประเทศเขามากกว่าเพราะสังเกตว่าผลโพลเนี่ยเขาก็ตั้งขึ้นในประเทศเขานะฮะคนซึ่งคนนอกแน่นอนว่าว่าก็มีโอกาสโหวตได้แต่ว่ามันมันก็ค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็สังเกตได้ว่า อย่างของเล่น ลายเนี้ยบ้านเราขายดีจังเลยทำไมตัดลายทิ้งนั่นก็เพราะว่าในบ้านเขาไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยตัดลายทิ้งนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งละกันว่าเขา ใส่ใจ ผู้เล่น ในบ้านเขามากกว่า ประชาชนอื่นๆข้างนอกนะฮะแล้วก็แต่ถึงเขาจะใส่ใจผู้เล่นในบ้านเขาขนาดไหนเขาก็ไม่เท่ากับการใส่ใจ ผลกำไรที่เขาจะได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถามว่าเขาใส่ใจ ผู้เล่นไหมเขาใส่ใจนะเขาใส่ใจลูกค้าแน่นอนครับเพียงแต่ว่าลูกค้ามาเป็นอันดับสองผลกำไรเขาต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้ผมคิดเองนะ ผมคิดเองนะเพราะว่าเรื่องระบบ เศรษฐกิจมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับสร้างบริษัทขึ้นมาขายของก็ต้องคำนึงถึงผลกำไรก่อนนะเพื่อที่จะเอาผลกำไรมา แจกจ่ายให้กับคนในบริษัทให้มันอยู่รอดได้ก็ประมาณนั้นนะนะแล้วก็ยืนยันครับว่าเขาใส่ใจเขาใส่ใจลูกค้าเขาแน่นอนครับ โดยเฉพาะลูกค้าในประเทศเขาครับ ถ้าถ้าไล่เก็บตอนที่มันเพิ่งออกนะฮะก็คงจะไม่เจ็บปวดเท่าไหร่ครับเพราะว่า Figuarts ดราก้อนบอลช่วงหลังๆเนี่ยมันมีหลายตัวมากนะที่ราคามันมันดีดขึ้นไปอะนะทั้งทั้งที่มันจะมีช่วงที่ออกมาแล้วราคาร่วงแล้วสักพักมันก็ดีดอย่าง อย่างโกคู โกคูผมดำเนี่ยฮะที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มธรรมดาเนี่ยที่ออกมาแล้วก็ราคาร่วงไปพักหนึ่งเห็นมีอยู่เท่าไหร่แปดเก้าร้อยก็เคยมีนะฮะตอนนี้ก็ดีดกลับไปแล้วนะฮะดีดราคาขึ้นกลับไปแล้ว แพงขึ้นกว่าเดิมหน่อยด้วยเพราะตอนสตาร์ทมามันพันกว่าตอนนี้สองพันกว่าแล้วมั้งซึ่งกินิวเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่าถ้าทิ้งระยะสักพักหนึ่งแล้วไปหาเนี่ยก็อาจจะเจ็บปวดได้แต่ว่าเพราะฉะนั้นคือราคาต่อตัวที่มันออกมาก็ไม่ใช่ถูกแล้วนะก็ไม่ใช่ถูกแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้า ตามหาแต่เนิ่นๆจะเจ็บน้อยกว่าครับ คงต้องแยกนะฮะคงต้องแยกมันเอามาเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วสองงานเพราะว่า เกรดมันก็คนละเกรดกันอยู่แล้วนะฮะคือโชโดเนี่ยราคามันย่อมเยาวกว่ามันอยู่ในหมวด candy toy ไงใช่ไหม อยู่ในหมวด candy toy เพราะนั้นราคามันย่อมเยาวกว่าแล้วก็มันประเดประดังออกมาเยอะคือแล้วด้วยความที่ราคามันถูกอะนะแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำออกมาขี้ริ้วขี้เหร่นะ คนเขาก็เลยนิยมไปเล่นแต่ว่าถามว่า ในขณะที่คนเทไปเล่นโชโดกันเยอะเนี่ย Figuarts มันยังได้รับความนิยมอยู่ไหมมันก็ยังได้รับความนิยมนะฮะเพราะสังเกตจากไอ้พวกงานของลงของเล่นอะไรเนี่ยคือ Figuarts เนี่ยตอนนี้มันเป็น mass mass มากๆแล้วอะ เอาจริงๆนะผม จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังตอนที่ผมทำเพจ ช่วงแรกๆเนี่ยช่วงนั้นอะอ่า อย่างที่รู้กันว่า Figuarts มันต่อมาจากเกาะเหล็กใช่ไหมฮะ แต่ระหว่างที่ Figuarts ยังไม่มาเนี่ยมันมี เอส ไอ ซี มันได้รับความนิยมสูงอยู่ ผมกับเพื่อนก็เลยทำเพจ เอส ไอ ซี Lover Thailand ซึ่งยอดมันก็พุ่งๆๆไปเรื่อยของมันนะฮะตามความนิยมในลายของเล่นนะจนวันหนึ่งเพื่อนก็เปรยๆว่า อ่าก้าทำ Figuarts Lover บ้างไหมซึ่งตอนนั้น Figuarts ก็เริ่มเริ่มมาประมาณหนึ่งแล้วผมก็อ้าวอ้าวเราก็ทำเพจ Figuarts Lover Thailand ควบคู่ไปกับเพจ เอส ไอ ซี Lover Thailand นะฮะ ซึ่งในยุคแรกเนี่ย Figuarts Lover Thailand เนี่ย โอ้โหได้สองร้อยเนี่ยมันจำนวนมันคาอยู่ที่สองร้อยกดไลค์สองร้อยคนเนี่ยนานมากนะฮะในขณะที่ เอส ไอ ซี เนี่ยมันพุ่งไป สามพัน สี่พัน ไปเรื่อยๆนะฮะ สองพัน สามพัน เนี่ยแต่ Figuarts เนี่ยสองร้อยกว่าๆจนถึงช่วงที่พอมันเริ่มบูมขึ้นมาเนี่ยฮะ เอส ไอ ซี เนี่ยก็ยังค่อยๆไป สองพัน สามพัน สี่พัน แต่ Figuarts เนี่ยมันแบบมัน ตุ้มตุ้มตุ้มจากแบบสองร้อยนานมากกว่าจะโอ้โหสามร้อยทีดีใจจะตายหาแล้วแล้วอยู่ดีมันดีดห้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน พันสอง พันห้า สองพัน สามพัน แล้วมันก็แล้วมันก็แซงไป เป็นดาวค้างฟ้าเลย ก็ก็มันก็บ่งบอกได้ถึงความนิยมในลายของเล่นนั้นๆนะฮะว่า มันก็ค่อนข้างแรงจริงๆ แล้วก็ด้วยได้ความที่ เอ่อ Figuarts เนี่ยสเกลมันใหญ่กว่าจะสังเกตว่าหลายๆคนมักจะชอบเล่นของใหญ่ๆใช่ไหมฮะก็เลยทำให้ Figuarts เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ยังยืนยงของมันได้อะนะถ้าถามว่า ลายไหนจะแรงกว่ากันนะฮะ ผมว่าอย่าไปเทียบเลยแยกกันดีกว่านะเพราะว่าแต่ละลายมันมีเสน่ห์ของมันแล้วก็แล้วก็มีฐานแฟนคลับของตัวเองนะฮะ ในช่วงที่ผมไม่มีตู้นะ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับวิธีที่โอ้บอกไปหลายครั้งมากนะ <laughs> พูดหลายครั้งมากเลยอะ ก็คือการเวียนโชว์ไอตัวที่มันได้มาใหม่เนี่ยมันจะถูกตั้งโชว์อยู่ข้างหน้าอยู่บนโต๊ะ หรือว่าอยู่ในที่ที่เราแบบมองเห็นหยิบจับเล่นได้สะดวกนะฮะ ซึ่งไอตัวเก่าๆมันก็ลงกล่องไปแน่นอนว่าไอที่อยู่บนโต๊ะอะพอมันยืนสมมติมันยืนนิ่งๆนานๆใช่ไหมมันก็ต้องมีฝุ่นนะก็เวลาเก็บนะก็ปัดฝุ่นแล้วก็เก็บลงกล่องแล้วก็เอาตัวใหม่ขึ้นมาเวียนนะเพราะว่าการอยู่ในกล่องนานๆและในห้องที่มีอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยมันจะทำให้ของเล่นเราพังแล้วก็เสียหายอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บรักษาในกรณีไม่มีตู้ก็ แนะนำว่าใช้อย่างผมก็ได้นะครับก็คือเอาออกมาเวียนตั้งโชว์ฮะให้มันได้มาโดนอากาศสูดดม ให้ลมมันสัมผัสผ่านผิวหนังมังสาอะไรบ้างประมาณนั้นนะจะได้ไม่อบอ้าวเกินไปนะครับ โอ้โหอันนี้บอกเลยว่าส่วนตัวก็ก็คิดอย่างนี้เหมือนกันคือคือไม่ได้คิดว่ากระแสยังดีอยู่ไหมนะฮะแต่รู้สึกเลยว่าส่วนตัวรู้สึกว่า กระแสมันค่อนข้างซานะเนื่องด้วยความที่มันเจอโควิดเข้าไปแล้วมันทิ้งช่วงนะฮะเพราะว่าตามตารางเนี่ย ทางมาเวลเนี่ยเขาเขาจัดตารางคือวางหนังไว้อย่างค่อนข้างดีแล้วมันเฉลี่ยกระจายกระจายในปีหนึ่งเนี่ยสามเรื่องสี่เรื่องเนี่ยแล้วทีเนี้ยพอมันเจอโควิดนะฮะ Widow เนี่ยเลื่อนมาเป็นปีนะ Black Widow ก็ยังไม่ได้ฉายนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่า ไอ้ของเล่นที่มันออกมาเพื่อต้อนรับหนังในตอนแรกคุณจะสังเกตของเล่นซีรีส์ Black Widow เนี่ยโอ้โหราคามันลงนะ Taskmaster เองหรือว่าตัว Widow เองนะฮะ ต้องยอมรับเลยว่าการที่ไม่มีหนังออกมาช่วย support เนี่ยทำให้ความน่าสนใจ ในการที่จะตามล่าหาซื้อเนี่ยมันมันน้อยนะฮะเพราะว่าคือถ้าเราดูหนังอ่ะมันเราเห็นบทถ้าบทมันดีนะมันดูแล้วสนุกมันประทับใจไงพอมันประทับใจมันก็อยากจะหาอะไรมาแบบให้มันเป็นความทรงจำนะหาอะไรมาที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงความทรงจำของเรากับหนังนะฮะทีนี้หนังมันไม่ออกไงของเล่นมันออกก่อนผมก็บอกเอลอยู่เหมือนกันว่าว่ามึงก็อดทนเก็บไว้ก่อนเอาไว้หนังวิดีโอฉายเมื่อไหร่อ่ะถ้าหนังมันสนุกนะเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นอดทนไหวไหมอดทนไปก่อน ซึ่งก็ก็ต้องลุ้นอีกนะเพราะตอนนี้สถานการณ์ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะว่ามันก็เป็นอย่างนี้ถึงจะมีวัคซีนมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังตัวกันเพราะว่ายอดจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่นะฮะเราก็ยังไม่รู้ว่าหนังจะได้เข้าฉายจริงๆหรือเปล่าในปีนี้นะฮะ ก็ขอให้ ขอให้ได้ดูนะ เผื่อว่ากระแสอะไรมันจะดีขึ้นบ้างนะฮะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แรกๆผมก็ไม่เข้าใจหลังๆก็เริ่มเข้าใจหลังจากพูดคุยมากขึ้น แล้วก็เฝ้าสังเกตการมากขึ้นนะฮะ อ่า ไอในฟิกูอาร์ในส่วนประกอบของมันก็คือพลาสติกกับยางถูกไหมครับ ซึ่งแน่นอนนะ มันมีความยืดหยุ่นไปตามสภาพอากาศมันนะฮะ ทีนี้ในกรณีที่ยืนนานๆ ยืนนานๆเนี่ย มันก็ต้องรับน้ำหนักอยู่แล้วครับ ต่อให้เรายืนตรงเคารพธงชาติเนี่ย มันก็คือรับน้ำหนัก นะ เพราะฉะนั้น เมื่อมารับน้ำหนักบวกกับการยืดหดไว้ด้วยเนี่ย เพราะนั้นมันก็บางทีก็ทำให้เกิดอาการหลวมได้บ้างนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวทั้งหมดว่า เพราะว่ามันยืนนะฮะ เพราะว่าบางคนเก็บไว้ในกล่อง ก็เอาออกมาตั้งโชว์แป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียว เก็บเข้ากล่องมันก็ยังแน่นอยู่ เอาออกมาจากกล่องอีกทีนึงก็คือก็หลวม ก็มีนะฮะ ก็มีนะฮะ เพราะว่า ก็น่าจะขึ้นอยู่กับ การยืดหยุ่นของของเนื้อวัสดุแล้วแหละนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นทุกตัวด้วยนะ ไม่ได้เป็นทุกตัว ไอ้ตัวที่มันเป็นมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะ มันก็เป็นกันหลายตัวเลย ส่วนตัวที่มันไม่เป็นนะฮะ ให้ตายมันก็ไม่เป็น ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาใช้ material ที่แบบ สัดส่วนการผสมมันไม่ มัน มันไม่ได้มาตรฐานหรือไงวะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องไสยศาสตร์ไปแล้วกันนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น ถามว่าเสียดายไหมเหรอฮะ วันที่ วันที่จะขายอ่ะ มันก็มี มันก็มีบ้างแหละครับ ก็ ก็รู้สึกว่า จริงๆ ลึกๆก็ไม่อยากขายหรอก ลึกๆก็ไม่อยากขายเลยแหละ สักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เบิ้ลไว้ไง และไอ้พวกพระรองเนี่ย บางตัวเราก็ เราก็ชอบแต่ว่ามันก็จำเป็นต้อง ต้องขายนะ เพราะว่าช่วงนั้นนี่ก็ ยังไม่ได้ทำเพจ ยังไม่ทำสีอะไรพวกนี้นะ <laughs> ก็ ก็ว่าบางทีบางเดือนมันไม่มีงานเข้ามานะ เราก็ต้องหารายได้อย่าง อย่างอื่นก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็บวกกับว่าด้วยการที่อาศัยคนอื่นอยู่นะ ก็ต้องบางทีเราก็ต้องแบบย้ายข้าวย้ายของอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วของมันก็เยอะเกินนะฮะ เพราะว่ามีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องระบายของเก่าออกนะฮะ ถามว่าเสียดายไหม เสียดายครับ แต่ถามว่า จะ เอาคืนมาไหมเนี่ย ไปหาซื้อคืนมาไหมคงไม่นะฮะ คงไม่ เพราะว่าพอมันมันตัดได้แล้วเนี่ย มันก็มันก็มันก็โล่งไประดับหนึ่งนะ มันก็โอเคแล้วแหละ เพราะเรารู้ว่าเรามีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดใจได้ง่ายนะฮะ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้ตั้งโชว์ไง นึกออกไหม ถ้าสมมุติว่าผมมีตู้โชว์นะ แล้วผมแบบแกะมันทุกตัวแล้วเรียงหน้ากระดานอย่างสวยสดงดงามทุกตัวเงี้ย การที่จะไปแบบดึงจากตู้โชว์เอามาเก็บใส่กล่องแล้วก็ขายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คงจะทำใจได้ยากกว่านี้นะฮะ ซึ่งถ้าผมมีตู้โชว์ผมว่าผมคงทำใจยากแหละ ถ้าไม่ มันไม่สุดๆจริงๆก็คงจะไม่ได้ขายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะขายก็ขั้นแนะนำว่าขั้นแรกให้ลองนี่ก่อนครับ เก็บลงกล่องอ่ะไม่ต้องโชว์มันจะได้ไม่เห็นพอมันไม่เห็นมันจะได้แบบลดลดความเสียดายลงไปประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็เก็บคือเก็บลงกล่องไว้ได้นานก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราจะลืม <laughs> แล้วเราเราก็ เอ่ออาจจะทำใจขายได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ผมเข้าใจครับคนปล่อยของกันเยอะเหลือเกินนะบางทีผมก็อยากจะซื้อแต่ผมก็ไม่มีเงินซื้อครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับสิบคำถามที่คัดมานะฮะซึ่งยังมีคำถามอื่นๆอยู่อีก นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเอาไป ใส่ในไลฟ์สดแล้วกันนะฮะก็ไปดูใน ไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามเข้ามานะครับผมตอบได้มั่งไม่ได้มั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งไงก็ ขออภัยด้วยละกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ติดหมวก
วงการเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริง อยู่ไม่ได้